เอาโปรโมทเพลง
สวัสดีครับ วันนี้พรุ่งนี้นะครับเรามีนัดกันเก้าโมงตรงนะครับ ผลงานเพลงเสียอาการนะฮะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วย ฝากเข้าไปปั่นวิวให้วิวมันถึง หนึ่งหมื่น วิวภายในหนึ่งวันด้วยนะครับผม
หนึ่งล้านครับ
อยากจับมือเขาอ่ะ เฮ้ยเฮ้ย เอาเอาเอา
เอา
สั่งซื้ออยู่ในเนาะฐานกูเนี่ย
เดี๋ยวนี่นี่
อาจารย์ไม่ติดแตกกระต่ายไม่ติด โอ้คาแรคเตอร์แจ็คสเปโร่ เอ้ยออฟออฟออฟมันจะเอ้ยเดี๋ยวก็ทำคลิปงอนกันอีก เดี๋ยวก็ทำคลิปงอนกันอีก มาเฮ้ยเฮ้ย
เออ ลูกโป่งมันเป็นเหตุวะ
เอาพร้อมยังครับ
ถ้ามึงมาเล่นลูกโป่งแล้วมึงมาทำอะไร
ยังเลย
มึงต้องเป็นน้องพี่
อะไรนะ
ถ้ามึงทำลูกโป่งแบบนี้มึงมาเล่นลูกโป่งนี้มึงไม่ต้องเป็นน้องพี่
กูไม่อยากเป็นอยู่แล้ว มึงไม่รู้เหรอ
มึงพูดแบบนี้มึงต้องนับถือ
มึงตีกูไหม
ฮะ
เขาบอกเราว่าเราเป็นเขาเป็นนับเราเป็นน้องไง
ถ้ามึงพูดแบบนี้มึงมึงต้องเรียกพี่ว่าพี่มึงเรียกมึงเรียกเอื้อนกูบักเลย
เอ้ย
มึงบอกอีลิเต
มึงว่าลีตินกฮะ มึงคือว่ามึงคือว่าเล่นบักไหม
ไม่ไม่
เอาไหมไหม
นักแสดงไม่เคยกลัวทัวร์ลง
ใช่
มึงเอิญกูแบบนี้นี่ถ้ามึงเอาดอกลูกโป่งมาแบบนี้มึงไม่ต้องเอิญกูอ้ายดอกมึงเอิญกูบักเลย
ขอโทษครับไอ้
มาแล้ว
เฮ้ยถ่ายมาแล้ว
อู้มาแล้วครับทานครับ
ทานมฤตยูเดือดลายฟรักแห่งฟักอยู่
เอางี้ไหม เราเลื่อนเอ่อเราเลื่อนไอ้วงวาร์ปเนี่ยไปเล่นพรุ่งนี้แล้ววันนี้เราเล่นตลกไหม
ลอนดอนบอย ไม่ใช่
เอา ลอนดอนบอยไอ้พี่ที่ขายรองเท้าเหรอ
เขามีช็อปเขามีช็อปอยู่
เฮ้ย